วันนี้ก็เป็นวันอังคารนะคะ เป็นวันที่เจ็ดของเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่อ้อยรอลูกค้าอยู่นะคะ ตอนนี้เดี๋ยวก็มาแล้วประมาณครึ่งชั่วโมง มีเวลาว่างก็เลยมา เอ่อ อารัมภบทนิดนึง วันนี้ลูกค้าเก่านะคะ เขาจะมานะ เขามีเรื่องราวหลายอย่างเลย ที่จะต้องมาถาม ทั้งที่ว่าเขาโชคดีแล้ว แล้วเขาก็บอกว่าต่อไปเนี่ยเขาจะโชคดีอีกไหม แน่ เห็นไหม คนเรามันมีความโลภในตัวนะ จะบอกให้ ได้แล้วก็อยากจะรู้ว่ามันจะได้อีกไหม เอานะ มาวันนี้อะนะ มาเปิดไพ่ ก็เดี๋ยวก็รู้ค่ะ นะ เปิดไพ่ไพ่ก็จะตอบเองนะคะ ก็จะพูดจะทายไปตามที่ว่า เออ ไพ่มันออกมาเป็นแบบไหนนะ เราก็จะบอกเขานะคะ จะไม่โกหกไม่ปิดบัง ออกมาดีเราก็บอกว่าดี ไม่ดีเราก็จะบอกว่ามันไม่ดีนะคะ ก็จะคอยดูอยู่ พี่อ้อยก็ทายมาเยอะแล้วหลายปีแล้วนะ ส่วนมากแล้วก็จะถูกนะคะ มันจะดีหรือไม่ดี มันจะได้หรือไม่ได้เนี่ย มันดวงมันบอกเองนะคะ นะคะ ก็ไม่มีอะไรค่ะ วันนี้ก็แบบง่ายๆ สบายๆ สไตล์ของพี่อ้อยเองนั่นแหละ เช้าขึ้นมา ดีกว่าหายใจทิ้งค่ะ ได้พูดบ้างสักคำสองคำต่อแต่ละวัน ต่อแต่ละวันนะคะ ได้พูดบ้าง อืม แล้วก็เก็บข้อมูลเอาไว้ วันนี้เราเจออะไรบ้าง วันนี้เรา เราทำอะไรบ้างนะคะ เนี่ยค่ะ ชีวิตของพี่อ้อยก็เป็นแบบนี้นะคะ เราจะไม่หายใจทิ้งเพื่อให้มันผ่านไป เราจะไม่หายใจทิ้งเพื่อให้มันผ่านไป โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น นี่ มันจะต้องมีสิวันๆต้องมีเหตุการณ์เกิดขึ้น จะมากจะน้อยจะดีจะเลวมันมีทั้งนั้นแหละค่ะ กว่ามันจะผ่านไปแต่ละวันเนี่ยนะ เราต้องเจอเจอปัญหาอะไรบ้างนะคะ หลายสิ่งหลายอย่างนะ พี่อ้อยก็ เอ่อ จะจำมันนะคะ ดูสิ แท้งน้ำเต็มนะน้ำเนี่ย พี่จะเก็บเอาไว้นะ ยามที่น้ำไม่ไหลนะ เราก็มีน้ำใช้นะ นะ มี มีปั๊มน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ บ้านพี่มีครบทุกอย่างนะคะ ไม่ให้มีอะไรบกพร่องเลย ขาดตกบกพร่องไม่เอานะ ทำให้มันเพอร์เฟกต์หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ต้อง ถ้าหากคิดว่ามันจะมีบ้านน่ะ ก็ให้มันมีเป็นแบบ ให้มันครบวงจรไปเลยนะ มีนู่นมีนี่ มีมันสารพัด หุงข้าวค่ะ เอาไว้นะคะ เอาไว้ให้นกค่ะ กินนะไม่ได้กินหรอก ส่วนมากอ่ะจะไว้ให้นก หมาก็ไม่ค่อยจะกินข้าว เขาจะกินแต่ไก่นะคะ แล้วก็หมู หมูสับมาลวนๆนะ ใส่ข้าวนิดเดียวค่ะ อย่าใส่เยอะ ใส่เยอะก็ไม่กิน เพราะว่าเราเลี้ยงมันซิจนเคยตัวแล้วนะ ให้มันเยอะซิจนเคยตัว ตอนนี้พอให้แต่ข้าวเยอะเนี่ย มันก็ไม่กิน มันจะกินแต่กับ ก็ปล่อยมัน เท่าที่เราทำได้เราก็ปล่อยมันไป เลี้ยงมันได้แล้วก็เลี้ยงมันไป นี่เก้าปีจะเข้าปีที่สิบแล้วนะ หมาตัวนี้ ชื่อทองขาวมันจะอยู่ข้างนอกรั้ว แล้วก็มีแมวมาใหม่ แมวนี่ก็ชื่อแพนด้า ทีแรกก็จะให้ชื่อน้องฟ้า พอไปมาหน้ามันน่ะ มันจะเหมือนแพนด้า ตามันจะดำสองข้าง ก็เลยให้ชื่อว่าแพนด้า ค้ำคูณดีค่ะ แมวตัวนี้ไม่ดื้อนะ ไม่ดื้อเลย ไม่เหมือนไอ้พญานาคที่ตอนนั้นที่เราเลี้ยงอ่ะ ที่มันกัดเราอ่ะ นี่ก็ไม่เคยเข็ดสักทีนะพี่อ้อยเนี่ย ไม่เคยเข็ดเลยนะ เออ เลี้ยงแมว นู่นนี่นั่น ทำไมมันจะต้องเจอวัฏฏะสงสาร ทำไมจะต้องเป็นคนเมตตา เป็นคนที่แบบ อ่ะ สงสารนะ ถ้าหากเราไม่ให้ แล้วใครจะให้ อย่างเงี้ย คิด คิดแบบนี้ไง มันจึงได้มีกรรมไง เออ กรรมไม่รู้จักจบค่ะ กรรมไม่แบเลย นั่นแหละ เลยเลี้ยงมันไป นะ กลางคืนเขาเหงาเขาก็มานอนใกล้ๆนะ เราก็โอเค หมูหมากาไก่เราก็เลี้ยงมันไปค่ะ มันเป็นบริวารนะคะ บางทีคนเราต้องมีบริวารนะ นี่ค่ะ โอ่งน้ำนะคะ ต้องใส่ให้เต็มนะคะ โอ่งใหญ่ค่ะ เนี่ยใบละพันนะคะ ใบละพันบาท ใส่ให้เต็มหมดเลยค่ะ ใส่ไว้เพื่อที่ว่าบ้านเราจะร่มรื่นร่มเย็น ใส่เต็มมาไว้ค่ะ ตลอดเลยนะคะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็น้ำพุนะคะ แต่ไม่ได้เปิดไฟ ถ้าเปิดนะ มันก็จะพุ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 ่งขึ้นมานะคะ อ่า เอาไว้ข้างๆบ้าน ให้มันเย็นนะคะ ให้มันร่มรื่นนะ ร่มรื่น อืม เนี่ย โอ่งน้ำ ใส่เต็มทุกใบเลยค่ะ นะคะ ให้ล้นเลย นี่ใบใหญ่ค่ะ ใบเนี้ยหนามากเลย เอามาจากราชบุรี ใครมาขอซื้อใบละสองพันยังไม่ขายเลยนะ ตอนเนี้ยไม่ขายค่ะ เนี่ยให้มา เนี่ยใบเนี้ยนะก็ให้ห้าพันนะ ไม่ได้แกล้งพูดเลยเนี่ย มีคนบอกพี่อ้อยเนี่ยจะขอเลยเนี่ย สองใบเนี่ย มันรู้สึกว่าจะสวยมากเลย มันเป็น มันเป็นลายมังกรนะ เป็นลายจีนน่ะนะ พี่บอกไม่ขายค่ะ เพราะว่านึกถึงวันที่เราขนมาน่ะ มันเหนื่อยนะคะ มันไม่คุ้มเลยอะ เราจะดูแลมันนะ ถ้าเราตายไปเนี่ย ลูกเขาจะให้ใครก็เรื่องของเขา แต่ตอนที่เราอยู่เราจะไม่ให้ ขอซื้อก็ไม่ขายค่ะ นะ <laughs> งก เออ มันก็งกเป็นบางอย่าง บางอย่างยังไม่งกเลย เนาะ อืม เนี่ยค่ะ อ่ะ กระตองกระแตง แต่ก่อนมันมีอยู่หกลูกค่ะ ไม่รู้ใครเนี่ยมา มายิง ยิงมันเสียแตกไปสามใบอ่ะก็ปล่อยมัน ตามเวรตามกรรม สุดแท้แต่ใจจะปรารถนา เออ เอาแค่นี้แหละค่ะนะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ตรงนี้ก็ข้างๆบ้านนะคะ เนี่ย อือฮึ นะ โอเคค่ะ คอยลูกค้าอยู่นะคะ ขอบคุณมากค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ